โรคหัวใจโตเนี่ยจะมีสองแบบ โรคแบบที่หนึ่งก็คือว่ากล้ามเนื้อหัวใจนี่มันหนาส่วนใหญ่จะเกิดจากความดัน นะคนที่มีความดันสูงในกล้ามเนื้อหนาไปทำอัลตราซาวด์ดูนะจะรู้ว่ากล้ามเนื้อมันหนา กล้ามเนื้อมันหนามันเป็นยังไงมันไม่มีความเสี่ยงต่อโรคเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองทำให้เกิดหัวใจวายอนาคตอีกการหนึ่งที่เจอแล้วเนี่ยซีเรียสนะก็คือว่า หัวใจมันอาจจะหนาหรือไม่หนาแล้วแต่แต่ห้องหัวใจมันโต ผลที่ตามมาก็คือว่าการบีบเนี่ยการบีบมันน้อย เพราะฉะนั้นพอการบีบมันน้อยเนี่ย การเสียชีวิตมาเจอการที่ว่าหัวใจมันบีบอ่อนและหัวใจวายน้ำท่วมปอดแล้วก็เกิดเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะก็คือสองทางที่ว่ามีหนา หนาหนานี่ก็ค่อนข้างชิวๆแต่เมื่อไหร่ที่หัวใจขยายโตและบีบอ่อนเนี่ยซีเรียส